สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองนะคะ นี่เลยนะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้น้อง Toyota วีออส 1.5e ปี 2017 ค่ะพี่ขา สีเทา สีเดิมโรงงานนะคะ สภาพยังอยู่เดิมป้ายแดงนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้นะคะ และที่สำคัญไม่แท้ด้วยพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะจ๊ะน้องคันนี้นะจะได้เป็นสีเทานะคะ ปี 2017 ราคาเสนอขายอยู่ที่ 310,000 บาทถ้วนผ่อนในเรทฟรีดาวน์ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาอันนี้ฟ้าตีคร่าวๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าฟ้ายังไม่เห็นเครดิตลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ เครดิตดีนะคะ จะได้ดอกเบี้ยพิเศษเพิ่มนะคะ แล้วก็เรทผ่อนก็จะถูกลงกว่านี้นะจ๊ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แล้วก็เจ้าของมือเดียวด้วยนะ 4 สูบ 1,496 ซีซี 108 แรงม้านะจ๊ะน้องคันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ขาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟหน้านะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ เดิมๆของ วีออส นะคะ นี่ยังอยู่สภาพเดิมป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆนะคะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานเช่นกันเลยน้องคันนี้นะ แล้วก็พี่จะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ 4620 นะคะ กรุงเทพนะจ๊ะ สีเดิมโรงงานนะคะพี่ๆขาแล้วก็นะคะพี่ขารอบคันนะคะ กระจกแท้เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะ เดิมของ Toyota นะล้อแม็กนะล้อแม็กก็มากับ โรงงานเช่นกันเลยนะคะ เดิมของ Toyota เช่นกันเลยน้องคันนี้นะพี่ขาพี่จะได้นะคะ ยางคันนี้นะ พี่จะได้ของปี เดี๋ยวฟ้าเช็คนิดนึงนะคะ อยู่ตรงไหนนะนิดนึงนะคะพี่ขา ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขอบ 15 น้องคันนี้นะคะ พี่ขานี่ให้ดูรอบคันนะคะ พี่ขารอบคันนะคะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะจ๊ะไม่มีรอยชนรอยเฉี่ยวต่างๆนะคะ พี่ขาไม่มีนะจ๊ะพี่มาเช็คดูได้นะจ๊ะพาคนที่ดูรถเป็นนะพี่นะพาคนที่ดูรถเป็นนะพี่มาดูมาเช็คตรวจได้เลยนะจ๊ะกระจกเลี้ยวข้างนะคะ จะมาในรูปแบบของปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ น้องคันนี้นะคะ กระจกแท้เดิมของโรงงานนะจ๊ะประตูนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ สภาพยังอยู่เดิมป้ายแดงเลยนะคะพี่ขายังอยู่เดิมป้ายแดงนะคะ รอบคันนะคะ กระจกแท้เดิมของ Toyota นะกระจกแท้เดิมของ Toyota นะคะ เดิมของโรงงานนะคะ พี่ขาสังเกตได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่านี่นะคะ มีสติกเกอร์ Toyota เดิมๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีตรงนี้นะคะ พี่ขาฟ้าบอกไว้เลยนะ ถ้าไม่มีสติกเกอร์ไม่มีแบรนด์โลโก้ของเดิมของโรงงานนะคะ ไม่มีป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของ Toyota นะ แสดงว่านะคะรถมีการเปลี่ยนแปลงมานั่นเองนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมเลยนะคะ พี่ขานี่ เลขอะไรตัวเลขนะคะ ก็ยังอยู่พร้อมเลยนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมป้ายแดงเลยนะคะ สภาพเดิมโรงงานนะจ๊ะพี่ขาน้องคันนี้นะคะมาในส่วนของฝั่งประตูกันเลยนะ ฝั่งประตูพี่จะได้เป็นแบบว่าพลาสติกอย่างดีเลยนะ น้องคันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ พวก วีออส นะพี่นะจะมาในรูปแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะคลับคล้ายคลับคลาทุกคันเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าสี rose gold นะคะ สีสวยงามมากเลยนะคะตรงด้านหน้าตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างของเขาก็ยังอยู่เดิมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตรงนี้นะคะ เช่นกันเลยนะคะ จุด mark สีเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ น้องคันนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารถไม่มีการกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ ไม่มีรอยประจงรอยประเจนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานนะจ๊ะ ภายในพี่ขาพี่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะผ้ากำมะหยี่เลยนะคะ ผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลวดลายเขาคือแบบว่าสวยงามมากเลยนะ ลวดลายคือแบบสวยงามมากเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีเลยนะคะสำหรับเบาะผ้านะคะพี่ๆขานะพวงมาลัย3ก้านสวยๆนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะจ๊ะ ฝั่งคอนโซลหน้านะพี่ขาสะอาดเรียบเงาเลยนะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะริ้วรอยต่างๆ นานานะคะ พี่ขาริ้วรอยต่างๆ นานาก็ไม่มีให้เห็นนะจ๊ะฝั่งตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าสี rose gold เช่นกันเลยนะ ฝั่งตรงนี้นะพี่ขานี่เอกสารมีพร้อมเลยนะคะ สมุดคู่มือนะคะพี่ขาแล้วก็สำเนาตัวรถก็มีมาให้พร้อมเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะ เช่นกันเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ รอยยันก็ไม่มีนะคะพี่ขารอยยันก็ไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพยังอยู่เดิมเลยนะคะ พี่ขาสภาพเดิมๆโรงงานเลยนะจ๊ะด้านหลังนะคะ พี่ขา เช่นเดียวกันนะคะ จะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะคะขออภัยค่ะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะลวดลายคือแบบสวยงามมากเลยนะคะ จะเป็นลายแบบว่าเหมือนรางผึ้งนะพี่ขาเหมือนรวงผึ้งนะคะ นี่ลวดลายของเขานะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เกียร์ออโต้มาให้แล้วนะคะ น้องคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนะคะ พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาในส่วนของห้องเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋านี่ยังอยู่เดิมสภาพเดิมโรงงานสภาพเดิมป้ายแดงเลยนะคะพี่ค่ะ นี่เลยนะคะ สายอะไรต่างๆนะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ไม่มีรอยหนูแทะด้วยนะ จุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่นะคะ พี่ขานี่นะคะ นี่จุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่นะจ๊ะหมายความว่านะคะ หมายความว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีการตัดแต่งใด ๆนะคะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนมา ไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดอย่างแน่นอนเลยนะคะพี่ขาสภาพยังอยู่เดิมป้ายแดงนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ พี่สังเกตเองได้ง่าย ๆนะคะ ห้องเครื่องนะคะ น้ำมันแห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มนะจ๊ะจุด mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ครบๆนะคะนี่สติกเกอร์มอกก็ยังมีนะคะ พี่ขานะคะเม็ดองเม็ดอาก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาแล้วก็ ก่อนที่จะส่งรถมอบกับลูกค้าทุกท่านนะคะ เรามีทีมงานสปารถให้พร้อมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้ด้วยนะจ๊ะแบตเตอรี่นะจ๊ะพี่จ๋าถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ พี่ขาไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้นะจ๊ะแถมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะจ๊ะ นี่น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานนะคะน็อตเดิมเช่นกันเลยนะคะ ไม่มีการขยับนะคะสันเหลี่ยมคมนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่เดิมของโรงงานแบบนี้เลยนะคะพี่คะสนใจนะคะ รีบมาจับมาจองรีบติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์ 081 281 5955 นะคะ หรือจะ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ โทรมาหาฟ้าได้นะคะ ฟ้ายินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะพี่ๆขาเพราะว่าฟ้านะคะตื่นง่ายนั่นเองนะคะพี่คะลูกค้าบางท่านนะคะโทรมาตี 2ตี 3นะคะไม่เป็นไรนะพี่นะไม่เป็นการรบกวนฟ้านะพี่ฟ้ารับสายได้ตลอดเลยนะคะ พี่ขาโทรมาหาฟ้าได้เลยนะหรือพี่ๆท่านไหนนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สามารถมาหาฟ้าได้ที่ร้านนะพี่นะฟ้ามีเจ้าหน้าที่นะคะ บริการพร้อมนะคะเซ็นเอกสารถึงบ้านนะพี่นะถึงหน้าบ้านเลยนะ พี่อยู่ตรงไหนนะพี่คะพี่สะดวกให้เซ็นที่ไหนนะพี่นัดมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฟ้ามี บริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะคะ พี่คะ สนใจนะคะรีบมาจับมาจองได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะ เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ ไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ใต้เหนือออกตกนะคะ พี่ขาออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ส่งรถสไลด์ถึงบ้านทุกทั่วประเทศไทยนะคะ พี่ๆนะคะ ขอแค่อยู่ในประเทศไทยนะคะ พี่ขาออกรถได้นะ ต่างชาติออกรถได้เช่นกันเลยนะคะ พี่ๆขาสนใจติดต่อหาฟ้าได้เลยนะจ๊ะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ พี่ๆคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปปิดฝากระโปรงนิดนึงนะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายนี้หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะพี่ๆคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ